ไปเข้าไปนางเอกสิมาล่ำ
เออ อันนางเอกอีหลีตี
อีหลีอีหลอ
เอาหมุนหมุนจังหน่อยพี่น้องมึงหุ่นจังหน่อยพี่น้องมึงครับมึงหุ่นนางเอกโอ้ยเห็นก้นนางเอกขึ้นจะกินอ้อมหมกหอยจูบ
ก็อยากจูบดากเขาละเสีย
อันขอโทษต่อครับนางเอกอ๋อ
อันไหนคะอันไหนคะ
อันมีมีพระเอกมาพร้อมบ่
กะจังว่าบ่ท่านมีพระเอกนี่แหละฉันเป็นศิลปินเดียวนำหาพระเอกค่ะสิมารับวันนี้ก็อยากได้พระเอกเสียงอีสานนี่แหละค่ะ
เจอแท้เจ้าเจอแท้
ค่ะ
พระเอกพระเอกพระเอกตลอดกาล
ค่ะ
เออ ดังเสียงดีรูปหล่อ
ผู้ใดคะ ไผล่ะคะ
ลูกแพรอุไรพร ไม่หยัง จะเป็นยัง
เอาผู้ไม่ใส่เจ้าบักแพ้ไม่ข่อยล้ำใส่ก็คนสิตายเดี๋ยวนี้ละ
หักก็บ่หักไปตื่นคือหักไปทั้งนี้อยู่เนี่ย
นี่ละ พี่น้องคน
ร้านหัวหน้าอย่างลูกแพร
โอ้ยสารสาร
ร้านได้กระสร้างกันขอได้สร้างแล้วเขาบ่เขาบ่ไว้หนาไผเลย
เป็นหยังจังว่าอยากล่ำใส่เขา
โอ้ยผู้ให้กับผู้ให้หัวล้านแล้วบ่แล้วย่ำรับที่ละพี่น้องจับไม่เอามือปิดหูดังไว้พร้อมเนี่ย
เอาเนี่ยมัน
อาจารย์พรก็มานะ
อ่ะมันลีลาเขา
อุ้ยลากกะลากโคตร
ปีนี้เพ่งมวลลูกแพร
แค่ยัง
เพ่งอันชุดหัวงอกหยอกสาว
ตุลุนตุลุนตุลูนี่
อืม
อู้มันไม่มีประโยชน์ไปยังอีหยังดอกไว้ไว้เอาผู้ไม่ซะ
อันนั้นเขาเขาหยอกเขาหยอกเขาหยอกผู้สาวเนาะ อันเพ่งที่สองกับเพ่งมวลต่อ
พญาสลี
นะ
ไม่ผู้ใดสนใจเพื่อนอายได้หัน
ยัง ยังยังสีอายเนาะอันว่าบ่ล่ำใส่
จังน้อยกับ
เย้เย้
ลูกแพ้กับว่าบ่ล่ำใส่เขา
เย้
จังน้อยกับไปจูงรถเข้าไปได้
แม่น้ำตาแม่ให้เพิ่นแม่
มานั่งทาเอาเงินน้ำตาเมียเสียแขแม่รอ มื้อนี้น้ำตาของเมียรินหลัง
อืม
ความฮักมาลมกลางวัง
อืม
โอ้มอบให้ราชภัฏกาฬสินธุ์
ค่ะ
อันนี้
อืม
ราชภัฏกาฬสินธุ์
อืม
มื่อนี
น้ำตาเมีย้
น้ำตาของเมียลินลางเท่านี้ละสองร้อยจบ
เอาพูดอร่อยดิ
ก็ได้ร้อย
ผู้เจ้าของเพลงนั่นสิว่าได้ติ
โอ้ยลองให้ยังลองบ่มวน
เอาเฝ้าล่ำสีห้องให้เพิ่นชนะ
บ่บ่ขอสิล่ำแต่ว่าเจ้าบอกแพ้ไหม
อันเพอันเพลงลูกแพ้ปีนี้นั่นเจ้าฟังมึงไปอันห่วงออกหยอกห่วงออกหยอกสาวนั่น
เพลงยัง คอยฟังแล้วบ่ไปแต่ฟัง
เพลงที่สองแห่งมวล
นี่ละเพลงที่สองนี่ละขอทุบวิทยุทีมอยู่หั่นน่ะ แล้วมาบอกให้คอยได้ยินทำไมคอยเริ่มสิศูนย์แล้วได้บัด
คือบางสัน
โอ้ยลองมาได้จังไหนบ่อายพี่อายน้องพี่น้องฟังยังไงเอามันคือว่าจังสันเฮ็ด
เขาว่าเขาลองมวลอยู่ดิล่ะ
โอ้ยอย่าว่ามันโถเฮ็ดหยังกันนั่งฟังเอามันคือว่าจังสันมันคือว่าจังสันอยู่หั่นน่ะ
มันมาจังไดอยู่เนี่ย
คนใดใดเจ้าไปของโอ้แม่เนื้อทองน้องมาคง ใหญ่พนะ นี่ตีเพลงมวนเออ
โอ้ย
นั่นอายเลยอายเลยอายเด้นอายเด้น
เพลงชุดนี้ขายดีสิตาย
โอ้ยอย่าว่าขายดีถอยไม่แต่กระเทยละซื้อฟังนั่น
เอ้าก็มีแต่กระเทยสื่อฟัง
มันมาของใหญ่ๆได้กระเทย
เพลงเพลงน้องวีเอ็นเด้นางเอกนางเอก
ไผ เอามาลองอยู่เนี่ย
เออตัวน้อยๆอ่ะ
แล้วก็ดึงหางเครื่องเขามาเต้นน้ำ
เออ
เออฟังได้เออก็ชีเดียดเอ้ยก็มากเว้ย คนชี้
มันเป็นอย่างนู้น
สั่งก็อยากอายแค่พระสงฆ์คนนั่งอยู่ทั้งคนสั่งว่า
ไอ้เราใส่
คนละนั่งอยู่ทั้งสั้น สั่งว่าอายแท้
ไอ้ไผ่อยู่เลย
พี่น้องก็นั่งเบิ่งอยู่ขันข่อยเมื่อบ้านใดข่อยไปตะละข่อยไปตะโดนแล้ว
ร้องยังไงเพลง
เดาจังใดกับบอลูดเดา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 จังใดกับบอลูดประดานี่ตีเพลงมวนนั่นน่ะ
มันก็เขาดีกันเขากันดีตัวกับเพลงลูกแพ้ไหม
เขาอยู่บ่
อืม
เดาจังใดกับบอลูดเดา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  คน ใดใดเจ้าไปควางบ่แม่เด้อทองน้องมาคนใหญ่ เดาจังใดกับบอลูด คน มีแต่เพลงพี่ผ่า
เจ้าฟังบอกขาก
โคตรสักหักหูข่อยสองข้างนี่ห้วย
คนคุยใหญ่
โอ้พืช อะ
คนคุยใหญ่
เอาข่อยเคยได้ยินว่า
ที่ เพลงไอ้คำมอดแห่งมวล
เศร้าเศร้าเศร้าเพลงโลกิต
คำมอดพรขุนเดชโคราชซิ่งระเบิด
เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่อย่างอีก
เพลงกำมอนน่ะเพลงโลกิต
จังไหนจังว่าเพลงโลกจิตเนี่ย
พี่สักน้องสาวพี่สาวน้องสักพี่สักสักสักพี่สาวสาวสาวแล้วก็สักสักสัก สักสัก
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่คอยบ่เห็นคอยบ่เห็น
ที่ได้เสียกอยู่ต่ำๆ
ฮะ เฮ้ย
โอ้มันลองได้กันว่าไอพี่ไอ้น้องว่า หางเครื่องว่าสันเอาว่าสัน
หางเครื่อง
แต่อียูอียูหันเออเอออีคอยหักตาย
ไทยไทยกาฬสินธุ์ตัวเลย
เศร้าเศร้า
อันอันสามเพลงนี่กันห้องใจกัน
มันจะเป็นจังไดติ
อืม
พี่สักน้องสาวพี่สาวน้องสักพี่สักสักสัก เจ้าจังใดกับบอลลูดเดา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 คนใหญ่ได้เจ้าไปคอยบ่แม่เดินน้องน้องมาคนใหญ่ เจ้าจังใดกับบอลลูด คนใหญ่
โอ้ย
เจ้าบอลลูด
ว้าว
เอาเอานี่
กันว่าบ่มวนกันว่าบ่มักคือลอกได้บนสู่เพลงสัน
ไปฟังบัดทุกเพลงแล้วล่ะ
เจ้านี่ก็เป็นให้เป็นหึ่น
เอาผู้ใหม่มาลำใส่ข่อยยาวประเภทประเด็นขาด
มีปัญหาเนาะ
ปัญหามากมายเลยฉันน่ะ
เสียงอีสานน่ะพระเอกเขาบ่ตันปานนั่นดอก
หามาเยาวบักแพ้มา
โอ้ ย
เอากุมันได้แม่เด้อเอากุมัน
มามามาบักละบักละ
แต่เอากุมารมาโหลดมาเยาวบักแพ้มาขอชีเดียด
เอกหน่อยมา เอาไปเอกหน่อยมา
ยังยังอีก
แม่ พี่น้องเอ้ยแม่ยายนกนี่ไปหารับจ้างขึ้นมากๆ โอ้ยทั้งทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องบาดเดียว จักยังเป็น
อ่ะ มา
ผู้หนึ่งผู้
มาล่ำ
ผู้หนึ่งเป็นแม่งกำเบียผู้หนึ่งเป็นลิงบาดเนี่ยเอ้า โอ้ย
บักลามึงต้องเฮ็ดงานในโครงการมึงถามขอความเป็นธรรมบัดนี้บัดนี้ละบัดแม่สิฟังมาลูกมา
อืมได้เกิดได้เกิดข้าวนี่แหละ
ว่า ว่า
ออกออกรถให้จักคันเนี่ยน่ะ
ออกรถเนี่ยออกรถยัง
อยู่คันได้ก็ยาก ของเล่าหลาย
เฮียกันแล้ว
บ่
เออกับแม่เนี่ยให้แสดงออกหน้าเวทีนี่เอาผลงานมาเบิ้ง
อืม
นี่บ่นี่บ่กุมัน
ค่ะ
อืม โอ้ มันก็รอป่านนี้ตัวเนาะ
โอ้ยอย่าว่ารอถอเถ่าห้อมตายแล้วแม่ คนที่หลักข้างเลยโว้ยว่ามันต่างไก่ย่วง เอาสังก้ายั่งโดนเถอะละเหรอ ไปเอาสูตรมาแต่ใส่ละมาใส่น่ะนะ สูตรเอามาแต่ใส่สูตรน่ะ
เขาบอกอนาถาปานนั่นดอก
เป็นหอยอยู่หันกูก็ใส่มาโลด
นั่น เบื้องหน้าก็หู้จักเอามือไว้คือตายลิงลักของเขาแล้ววะ
อันไม่ใช่กินแต่หมา
กินตะหมาจะได้อีบัดนึง
เอ้ย
กินกินแต่หมาได้เลยนี่
ฟัง
เอ้ย
บ้าตี
หมายช่วงผมขายกินแต่ละ
ตีฟังแม่บ่เนี่ย
จากพามาจากไหน
เอากระมาล่ำนี่เด้ข้าของคนอยู่
มาจากไหนมาตีเถ่าตีแกข่อยศูนย์เลยได้บ้านเนี่ย
โอ้ย น้ำลายกวนน้ำลายงูเห่าเว้ย
อุ้ย น้ำลายย่อยออกกูอยากกินลูกชิ้นเอ็นได้วะ
ไปยัง
มันคือน้ำจิ้มแต่บัดนี้ เว้ยคนยังสมันเน่าไว้แท้โอ้
เอาบักพริกน้ำวะ
ไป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 นี่
ตีเถ่าตีแกตีนั่นตีนี่
เขาให้
พอมึงบ่เถ่าตีปอบ
มันบ่เกี่ยวกันกับพ่อข่อยได้ละเท่านั่นนะ
ว่ะ ตีว่ากูเถ่าไปคาพ่อมึงถิ่มโลด
โอ้ยบอกอีหยังก็อยากอายคนแน่
กูช่างช่าง
ไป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 เขามาล่ำใส่นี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 ่
คันมึงได้ยินเสียงกูแล้วมึงจะหนาว
โอ้ยจะมาสั่นว่าสิ
เขาขายเสียง
ที่ไปยังไงเนี่ย
เปียวพอเปียวพอโฮมก่อน
เอาไปยังบ่หง
เอาเราสิล่ำแม่นบ่อนบ่
เออ
แสดงว่าเราเราสิล่ำก็สิหนาวตัวบัดเนี่ย ห่มผ้าหนาๆบัดเนี่ย
เราบ่ได้บอกจังสั้นหมายความว่าเจ้าจิตตื่นเจ้าจิตตกใจนะเสียงเราดี
บ่
เออมาฟังใกล้ๆ
หนาวโลดไข่ตายเพราะว่าอีปอบ โอ้ย
นั่นก็สิตายแล้วห้องโอ้ยๆแล้วบัดเนี่ย ไม่แม่นี่เด้อ
บ่แม่นกูที่โอ้ยตาย
เอาโอ้ยให้ยังสัตว์อ่ะ
ลำทำนองกสิน
โอ้
มันต้องโอซะก่อนมันค่อยถือสูตรมัน
โอ้ขอโทษครับเพราะว่ามันสิตาย
ทำนองกาฬสินธุ์ทำนองกาฬสินธุ์
โอ้ย ตายจะได้กูว่าเด็ดเปียอยู่
ป่วยป่วย
ว่าแต่ป่วยอยู่โอ
ตายเถ้อะอยู่บ้านผมไม่ได้โอ้ยโดนปะนี่เด้
ไม่ยัง
ที่เดี๋ยวตาย อุ้ยเน่าหันไป ไปหายิ่งบางคุณไปโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกโอ้ยเศร้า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 
ดังมึงไป
ฟังเขาสักวันแม่
ไฟเดี๋ยวไฟไฟ
ไฟบอกว่าไป
ไฟ
ไปหาหมนกินกินขี้หมาแหงมาแต่มา
โอ้ยจะจะรับเนี่ยโอ้ยกูม่านก็ได้
ง่วงพระท่านกูตื่นแม่งกำเบีย หากินเส้นเลย
โอ้ยแล้วเมื่อไรมาตื่นกูอีก
มืออื่นให้ขายเด้อเทปนั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ให้ขายบ่ได้เด้ โอ้โอ้ห่วย
โอ้
ยากน้ำมูปอบนี่เว้ย โอ้ย
นั่นตายในห้องโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูกูล่ำมึงแน่ ละวาสนาเด้อพี่น้อย บ่คอยได้ ห่วมบ่อนนอน
จะไปสิให้นอนน้ำแล้ว
ฮะ
เป็นยัง
ว่ายนาไปก็สิว่าอุ้ยลิงตัวนี้ว่า วัดอารมณ์เลย
ก่อนล่ำกูอีผี
โอ้ตี
อีผีภาษาถามหามึง
ไปว่าอยู่ไปใส่คือมิตรคนฝากฝากความแท้วะ
อืม
ประเทศเป็นผีฝากความมาถามหาข่อย
หอดใส่พวกก่อนล่ำกูบัน
วาสนาน่ะละ
วาสนาวาสนาพี่น้อย
วาสนาเด้อพี่น้อย
เบิดละบ่พระเอกเสียงอีสานเนี่ย
บ่คอยได้ ห่วมบ่นอนข่าวพรพรเออ
เอาพ่อนๆมาเลย
เออเออโอ้โอ้โอ้ยละโนละนาละเด้อ
จักเสียวได้ลงเลย จักสิลงใส่ละหน้าละเนอละดาไปบ่
ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ ยเขาห้องตายถามหาแม่บาดอ่ะ
มันเป็นน้ำทำนองลำมันอีผีกระสือ
ลูกซ้ำนี่ลูกซ้ำนี่แม่สิบ่เอาเข็นไปบ่
ก็ยังเจ็บดูกสองเที่ยแล้วละบัน
แม่กูก็ตายแต่ห้าร้อยสิบหกพุ่นแล้ว
ยังก็
แม่ตายแต่ห้าร้อยสิบหกพ่อตายได้สองปีนี่
พ่อเลยสิ
พ่อกับแม่ตายแล้ว
ตายเบิดแล้ว
อุ้ยลิงกำพร้าตัวน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อมึง จะตาย
อ๋อแล้ว
แต่แม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีแม่น้ำเขาอยู่บ่
นี่ดิ
เอาบ่มีแม่กูสิออกมาจากหมาติอีปอบ
ที่พอ
เจ้าสับสนเลยเนี่ย นี่ผู้ชาย
บ่
สิออกมาจากซ้าย
แม่กล้าให้กินนมอยู่บ่
เอากูง่ายย้อนว่าแม่กูนี่แหล้ว
บอกเขาว่ามันยาย้อนบักเผา
เกิดมาเป็นคนนี่แม่หยอกจักเสือบ่
โทษของมึง เคยถือเหยียบปากจังเทียบ่
นี่แต่หนึ่งของนอนหลับจนเขายางมาบ่เบิ่ง
ทางเกียงเหยียบ
เสียง
ฮะ
ว่าอะไรก็
แม่แม่หยอกจักเสือบ่
มาที่หยอกเทนึงแล้วได้หลบ
เอาก็หลบ
เราเห็นหนามันตื่นรูปเลย ละแม่เอ๋ยกูจะล่ำ
เอาสิเอาสิไปเอาสิ
ละแม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวจะพารับไป ให้คอยเอารถไปเก็บแล้วก็คอยจะไปหาพระเอกผู้ใหม่หรอกไป
ขี่ไปละตกตายหันอีปอบ ไปไปไปกูจะล่ำ
ไปหาพระเอกผู้ใหม่กัน
เนี่ยกูออกมาแล้วกูต้องล่ำ
พระเอกกับพระเอกกำพร้าโอ้ยแทนที่สิหาพระเอกรอๆไม่ค่อย
โหลดเอ้ยผ้าอีนี่ลวงลงพุ่นได้แม่
อ่ะ
กูก็สบายใจกูบัดขึ้นมานี่ โอ้ยพี่เป็นคน
เออ
ต่ำผู้นั่งอยู่เด้อนั่นน่ะ
เออ อืม
หมวกแพ้แว่อยู่นั่น
เอาลำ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 
ไอ้ยา
กูจักน้ำหนอ
ละแม่เอ๋ยแม่
<laughs>
เสียงบัน บ่กวนกูได้บ่สู โลกแม่ไปรับแต่ล่างคุณบ่เออ เสียงหวานหวานกลางว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองให้กูล่ำก่อน กูจะโซ่เสียงกูเนี่ย ไปเหยียบปากก็ดีเด้อบ้าน เสียงหวานหวานเป่าแม่บักหูหนวกกระได แค่นั้น มันผีสิออกกติกับแจ้ห้อง เสียงหวานกูล่ำวัน
มึงจะล่ำจนแอะ
เสียงหวานหวานกะว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
โอ้ย กูได้กระจับในดอกนาคือลิง
ไปปักสูตรดำมึงไปทุกข์ให้พ่อมึงตี ถ้ากันใส่สูตรดำเบิด อ้าวผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อเจอได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิมเออเออเออ เออ มาประจำตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเสียงอีสานตัวละแม่ผู้จัดการเช่าคณะได้หักหอมเอ้ยหอมเลียง แต่ซื้อเสียงบ่ท่านรุงแต่ค่าตัวบ่ท่านสูงจนฟุ้งดอกมีซื้อ พวกพี่น้องเคยจำจือพวกแฟนแฟนเคยยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม พี่แหลมทองยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนเคยจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนของแฟนแฟนเออเออเออ เออ ทั่วแดนยังหลายหล่น ในกระมนแหลมยังปลื้มบ่ขอลืมพระคุณทาน โอ้ยขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อม ขอพระคุณบุญเฮามีเอ้ย เออเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ยเอ้ยโอ้ยละนาละนอละเด้อ ขอบคุณครับ ม่วนบ่พี่น้อง พอให้บุญหาสิบบาทเพิ่นเสียขาวนี่เศร้าบาท เศร้าบาทนั้นเอาไปไว้ให้ไผ ลำไปลำมา หมู่เขาจะไปใส่หมด เกิดว่าเว
บ่ท่านหนีอยู่บ่
กูว่ามึงไปงั้นเห็นดีพ่อมึงแล้วที่สนอก
ไปไปไปเขากุ
เขาจะได้กูพาได้เตย
เต้บ่เต้กันไปไปไปเขาสิหาผู้
เอาตีนต่อยต้องต่อบ่าต่อยไปตำตีนผู้ตีนผู้ตำต่อต่อยต่อพี่ตำต่อ
มากหลายแต่พอตีตำต้องเนี่ยไปหาไปเล่นลงไหมคนสิเอาพระเอกผู้ไม่มาล่ำให้คอย
ปาดแอวกูดังพวดโลด
แม่คือหลายอยู่ไปให้แม่เหยียบใครก็ได้ตัว
ปากไปกวัน จะเกี่ยวถึงเมียได้
ไม่ยัง
ไม่เอา
ไม่ยังอ่ะ
ฮะ
ไม่เอา
ไม่ยัง
ไม่ยังมูมูมามาอยู่เลาะนี่ กล้าไป
เจ้าของยังเป็นตาญาติก็แนวนั้น
ที่มันผีพออีนี่จัก
ไปไป
แมว
เอาลิงหรือแมว คือห้องแมวจัน
เป็นชูแนววะ
โอ้
เออ
ผู้ให้ไปเชียวมาล่ำใส่ข่อยพอ
กินล่ำใส่ไผ่กะล่ำโลด กูว่าย่านได้ลื่นดอก หรือมึงจะของพ่ออืดลื่นนี่ อีผีกระสือโคก
เดี๋ยวจะว่าเด้อข่อยพันส่งหามาเลยเด้อไปหาผู้ไม่มาล่ำย่าเอาเถาปะนี่
ข่อยข่อยเบิ้ลแล้วข่อยเบิ้ลปัญญาแล้วหาผู้จะมาล่ำใส่เจ้าข่อยบ่มีแล้ว
เอา
เอาผู้ใดมีความสามารถออกมาเลยมามาล่ำใส่กันน้องเอกผู้นี้เบิ่งกันนะ
เอามาหลดมาแต่บ่เป็นบักแพ้นะล่ำได้หมด
มีงานบ้าน
เศร้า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 บ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่นเศร้านักดนตรี นักดนตรีปะมือกลองเอาไม่ไปแกล้งฉี่ได้เลย
ไม่ยัง
มือกีตาร์มือเบสมือแคน นี่เศร้าบ่ต้องเล่นให้มัน
ผู้
พอใจแล้ว
ผู้ใดครับเนี่ย
นางเอกครับนางเอกครับ
โอ้ย
นางเอกคนใหม่ครับ
นางเอกยังคือดังดำ
หากินฉี่หมาหัวกันมา ไปเศร้าแพ้แพ้เฮาขอลองหลายๆเถอะเพียนเพียนที่เคารพเพียนที่เคารพรัก
โอ้ย เอ้า
โอ้กูสอนแต่ไฟพระเอกกัน
ใจไฟ โอ้ยคือเสียลำเกียงแล้วหุ่นปากมามา ไปไปไปผู้ใดเบิ่งออกไปไป
โอ้ใจก่อนผู้พระ
ไม่ต้องมาอดใจก่อนพี่น้องเบื่อพ่อตายแล้ว เอาผู้ใหม่มา
ท่านได้ถามเพิ่นไปเดี๋ยวนี้
ที่ไปถามหาสิแตกยังเขาจะแหละพ่อแห้งเรา
โอ้ใจก่อน
ต้องอดพัชรีไปหาผู้ใหม่มาอย่าเอา
ไป ไปคือตกไก่
ไปกินเลย
ฮะ
ใส่ไปแหละ
เป็นยังไงนางเอกเป็นยังไง
ไปวันนี้ก็ฉี่แตกก็มองแล้ว กูว่าจะไปกูว่าจะไปฉี่มือเงินออกวันกูเลยวันนี้
เอา พ่อ
เออ
ผมเป็นหยังวะฮะเนี่ย
เอาโมโหตัวเลยบ่อยู่เนี่ย
บ่
เอ้าเจะเป็นบ้าดิบ่อยู่
เป็นหยังบ่
ถีบนางเอกจนตกฟากฟังบุญ
แม่นบ่
เออ
โอ้โถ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  นางเอก
ไปฉี่ลำใส่อยู่ ไปฉี่ลำใส่เจ้าอยู่ พอแล้ว ไปว่าเป็นละแอวลากละ
พระเอกพระเอก
ตัดจักเทียบ่ขนดังนางเอก ขนดังนางเอกนี่ไม่ตัดจักเทียบ่เดียวนี่
มีเวลามีแต่ไปล่ำ
ไอ้ขอโทษ
โอ้ยพี่แม่จ๋าอย่าเห็นจังซี่ตัวมันเจ็บแล้ว
โอ้ยนิสัยอายบ่มีจังสันจักเทียอายบ่ได้ตั้งใจอายลืมตัวอายบ่รู้ตัว
ส่วนมันตั้งใจกูสิบ่ได้เมาเอารถเอามาเอาเอารถไปเอาอยู่ฟากห่วย
เวลาไป
พี่
อืม
พระเอกนางเอกเอ้ย
โอ้ย
ไปไปเล่นอยู่กลางกลางๆคุณพี่น้องคุณบ่เห็น
โอ้ย
อาศัยกูคักๆรถกูปวดเอง
โอ้เอามาขึ้นรถเหยียบหมาแต่บัดนี้
ไปอย่าถีบอย่าถีบแต่รถสุดอย่าถีบอย่าถีบมันกับบอกว่า
มึงก็อาศัยกูคัก
กูสิย่างได้บ่บัดนี้
กูปวด
เมื่อนเช้าไปตลาดสิบ่คั่วถ้วยก็เจ้าแตกเบิดติบัด
เอาเอาไปยังไงไปยัง
กูฉี่ข่อยด้วยเนี่ย เมียนฉี่ข่อยเนี่ย
ไอ้ขอโทษ
พี่แพ้เห็นน้องเป็นอย่างคือตีนถีบตีนทางคักแท้
ไอ้บ่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วยล่ะเด้อ
โอ้ เช็ดน้ำตาพี่ว่ามันเช็ดขี้มูก พี่แพ้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าบ้านทั้งหมดเนี่ย
เอาล่ำตัวบัด
เอา ตะกี้คือว่าสิบ่ล้ำใส่เขา
ถือตีนเขาแล้วมันจะคิดพ่อตัว การเห็นน้องเป็นกายไป น้องไปกินกล้วย
กลัว กลัว
โอ้ยยังจวนอยู่เนี่ย
กล้วยตุลาน ยันตะกูจับงุมไว้แล้ว การเห็นน้องเป็นคู่
โอ้ย
โอ้เสียงดีนางเอกเสียงดี
ดีเสียงดีเป็นแต่เล่นตนพร้อมได้เดี๋ยวนี้
พอดีก็บ่ได้ผ่านซองหา
โอ้ยขี่รถผ่านซื้อไปกับผ่านได้หรอก
การเห็นน้องเป็นคู่
อืมเศร้าไหเศร้าไห
ไอ้น้องไปกินยา การเห็นน้องเป็นหมาให้เตะขี่มาซื้อ
สำนวนคุ้มค่ายขนาดนี้เดี๋ยว
คมกว่านี้ก็มี
อย่างเหรอ
มีดโกน โอ้ยขันเห็นน้องเป็นไก่ เห็นน้องไปกินข้าว
มันบอกคือไก่ได้เหลียวบางดาเดี๋ยวเนี่ย
คือหยัง
ยังคือหยัง
โอ้ย ขนตาเจ้าเขตเลียดอยู่ ตาแมวม่นตัวเนี่ย
นางเอกซื้อหยังเนี่ย
เออสิ โอ้ ผมหอม
อะ
ผมหอม
เล่นเรื่องนั่งผมหอมบ่ ตะวีกะวีบ่ได้ จำเป็นละเล่นเรื่องยังก็เล่นน้ำละย่านตีนเขาเด้
อีพ่อ
ฮะ
มาเปรียบเป็นไก่เป็นกายังไงเนี่ย
มันแล้วมึงแล้วมึงหนาบ่คือ
ผมเบิ่งแล้ว
หนาคือคือ
หนาแมวม่น
หนาแมว
เห็นน้องเป็นแมว ปวด มึงได้เห็นกูเป็นตัวที่ตัวแดนเป็นนั่งผมหอมแล้วยังให้เป็นแมวอยู่
โอ้
พี่จ๋
นั่ง
โอ้ย
า
นั่ง
คอยเล่นน้ำยาเขาบ่เล่นน้ำดอก
เอา
เอาขึ้นไปว่าสั่นป้อนป้อนเล่นตีอยู่เนี่ย
จัก เพศเอาเอารถอีหยังก็ได้
อ่อนวอนแม่อ่อนวอนเขาแม่อ่อนวอนเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้
เอิ้นเขาควักขึ้นมาครับ
กลางให้แก่หมูเกิ
บอกเขามา บอกเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้ กลางนะ ยังอีก
มึงมันบ่อีโตกง
เออ
อีนางเอก
นางเอกนางเอก
เป็นนางเอกเลย
นางเอกคือโตกง
นางเอก
พูดแต่ว่ามึงมีปัญหาซะเหลือเกินนะ
เจ้าแม่นไผ
โตกง
โอ้โห โอ้มันพระเอกนี่บาดเนี่ย
ตกลงว่ะ
อืม
ปาดมาแขนให้ก็ข้าวต้มมัดใช่ไหม
มองได้
อีหามึง
มองได้มองได้คือมองได้คือ
เนี่ยตาเอวขึ้นไปหาข้อบุ้ยแขน
กูกินข้าวหัวตะอิ่ม
นี่มองนี่ข้าวต้มมัด มองนี่ก็ที่แม่นมกมัมนะ
บ่ต้องมาบอกเลย
พี่จ๋า
ไม่ยัง
พี่เอิญพี่ลูกแพรมาล่ำใส่
บ่ให้กูนี่ลำใส่
อืม
กูเบิ่งมาโดนแล้วกูมันใส่มาโดนแล้ว
อืม
โอ้ยพี่
เจอแล้วเจอตัวโกงแล้วบาดเนี่ย
มักมีปัญหาหลายเป็นบ่
หนูยอมแล้ว
ถ้ามักมีปัญหาเดี๋ยวกูจะถามมึงตอบได้ไหม
คันตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้น้องก็สิยกเลิก
อะไรเอ่ย
จากแล้ว
กูว่าท่านได้ถามดิเนี่ย
เอาอะไรนี่บ่แม่นถามหรอบ่ ฉันว่าอะไรนี่คือถามเด้
อ๋อ
เอ่ยนี่ฉันไม่รู้ว่าอะไรเอ่ย
มันยังไม่ครบ
นี่คือแห้งก็เขาแต่ว่าเพื่อน
เออ
ไป
อีหยังเอา
จักไหม
อีหยังบ่แหลมบ่ห่อน
บ่แหลมบ่ฮ้อน
อืม
อ่ะ
ขอเปลี่ยนคำถาม
ไม่ต้องเปลี่ยน
ตอบก่อนตอบก่อน
หนูไม่รู้ค่ะ
อะไรไม่แหลมไม่ร้อน
ไม่รู้
ตอบได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
กูจะตอบให้
ตอบแน่
เฉลยเฉลยเฉลย
ตู้เย็น
โอ้ยอย่ากินง่ายหลายบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ปรุง
เอามันก็แม่นตัว
มันแปลว่าจังไหนเอาอธิบายดูเอา
บ่แหลมบ่ฮ้อน
บ่แหลมนี่แปลว่า
ตู้
บ่ฮ้อนแปลว่า
เย็น
รวมแล้วเป็น
ตู้เย็น
ตายเพราะว่า
เดี๋ยวเนี่ยมาแล้ว
กูบ่น่าเป็นนางเอกมีปัญหาเลยวะ
กูถามอีกไง
ถามรถพี่
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฮะ
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฝาถัง
ไม่ใช่
คนขับรถมอไซค์
ไม่ถูก
คันโฮม
ไม่ใช่อีกแล้ว
ตะเวน
ไม่เลย
มันหยังซะนะ
คางคก
นี่หรอกกูได้เกี่ยวข้างโคงไปตั้งแต่สกิปมึงเศร้าเอาต้องไปต้นไปตัว
ไม่เคยฟังเหรอ
ยัง
คางคกขึ้นอะไร
คางคกขึ้นวอ
แล้ววอคืออะไร
วอคือไอ้สคริปต์ห่วย
คางคกขึ้นวอแสดงว่า คางคกอยู่บนไอศครีม
วันนี้พี่น้องจะได้กับเอาที่พี่น้องจะได้พ่อกับนางเอกเปลี่ยนบท อยากมาโกงสิเป็น
ไม่ยังบาดไม่ยังบาด
ไม่หยัง
นี่นางเอกสิเป็นตัวโกงได้บัด
เอาแท้ไม่บาด
โอ้มันหนักขึ้นกัน ไม่หยัง
ให้ถามเนี่ย
หยังล่ะครับ
มึงแม่นบ่เป็นตัวโกงที่มีปัญหาอะไร
อัน ผู้บ่า
บัดนี้นางเอกก็มีปัญหาคือกันเนี่ย
อัน อันนี้แหละตัวโกงครับ
อยากทราบว่า
โอ้ไม่ค่อยเหม็นปานนี้เนาะ
อยากทราบว่า
ฮะ
หมูกับรถทัวร์อะไรสูงกว่ากัน
หมูกับรถทัวร์
เออ
รถทัวร์
ผิด
ไม่ยังคือผิด
หมูสูงกว่า
ทำไมถึงสูงกว่า
รถทัวร์มีกี่ชั้น
สองชั้น
หมูมีกี่ชั้น